ส่วนอีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของน้ำครับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ มีแผนที่จะผันน้ำชีเซบายเซบกตุงลุง ลงสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการเกิดอุทกภัยแล้วก็ภัยแล้งอย่างยั่งยืน ติดตามในรายงานพิเศษครับ
หลังจากเกิดน้ำท่วมใหญ่เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้จังหวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำชีในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับผลกระทบ ทางพื้นที่เกษตรกรรมและพื้นที่เศรษฐกิจเสียหายคิดเป็นมูลค่าสูง โดยเฉพาะจังหวัดยโสธร มีพื้นที่ทางการเกษตรกรรมเสียหายจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก นายพงศพัฒน์คำศรีหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทาน โครงการชลประทานยโสธรเผยว่า สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้เล็งเห็นความสำคัญในการที่จะแก้ไขปัญหาการเกิดอุทกภัยและภัยแล้ง จึงได้จัดทำแผนบรรเทาอุทกภัยในเชิงพื้นที่ในลุ่มน้ำชีล่าง เซบาย เซบก และลุ่มน้ำมูลตอนล่างอย่างเป็นระบบ และแผนหลักการแก้ไขปัญหาทรัพยากรน้ำเฉพาะพื้นที่ตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ เพื่อลดความเสียหายจากอุทกภัยและภัยแล้ง สร้างความมั่นคงด้านน้ำอุปโภคบริโภค การพัฒนาคุณภาพน้ำให้ได้มาตรฐาน รวมถึงการบริหารจัดการพื้นที่ต้นน้ำ ดิน ป่าไม้ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีแนวผันน้ำ ชี เซบาย เซบก ตุงลุง แม่น้ำโขง ซึ่งแบ่งออกเป็นสามช่วง ได้แก่ ช่วงที่หนึ่ง แม่น้ำชี ลำเซบาย ระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตร มีจุดรับน้ำผันจากแม่น้ำชีบริเวณด้านเหนือเขื่อนยโสธร ในเขตบ้านห้วยคำ ตำบลสำราญ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร มีความสามารถรองรับปริมาณน้ำผันได้จำนวน ห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ช่วงที่สอง ลำเซบาย ลำเซบก ห้วยคุลุ ระยะทาง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร ซึ่งเป็นแนวผันน้ำต่อเนื่องจากช่วงที่หนึ่ง จุดตัดลำเซบายในเขตบ้านโคก ท่าโพ ตำบลคำพระ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ จากนั้นแนวจะขนานไปกับลำเซบก บริเวณจุดตัดห้วยคุลุ ในเขตบ้านเซเป็ด ตำบลเซเป็ด อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี สามารถรองรับปริมาณน้ำผันเพิ่มขึ้น เป็น เจ็ดร้อยหกสิบ ถึง เก้าร้อยสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และช่วงที่สาม ห้วยคุลุ ห้วยตุงลุง แม่น้ำมูล ระยะทาง หกสิบแปด กิโลเมตร เป็นแนวคลองต่อเนื่องจากช่วงที่สอง จุดตัดห้วยคุลุ จุดระบายน้ำผันบริเวณด้านท้ายเขื่อนปากมูล ในเขตบ้านหัวเหวพัฒนา ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี สามารถรองรับน้ำผันเพิ่มเป็น เก้าร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที รวมระยะทางทั้งสามช่วงจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ สาม จังหวัด ได้แก่จังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานี
โครงการผันน้ำนี่จะเป็นการตัดน้ำนะครับ ปริมาณน้ำที่ตัดณจุดช่วงแรกก็คือห้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับช่วงที่สองก็จะเพิ่มขึ้นตาม ปริมาณน้ำที่รับลงสู่แนวผันน้ำเพิ่มเติมคือลำเซบาย ก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบถึงเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเพราะจะรับรับน้ำจากไซโฟไปเรื่อยๆนะครับจนถึงท้ายเขื่อนปากมูลนี่นะครับ ที่ระยะหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรเนี่ยจะสามารถรองรับน้ำได้เก้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นในจุดเริ่มแรกนี้ตัดน้ำห้าร้อยลูกบาศก์เมตรเต็มศักยภาพนะครับ
หากโครงการนี้แล้วเสร็จจะสามารถผันน้ำส่วนเกินของแม่น้ำชีที่จะระบายผ่านเขื่อนยโสธร พนมไพร ออกก่อนที่จะเข้าไปท่วมตัวเมืองด้านล่าง และไม่ให้เข้าท่วมพื้นที่เกษตรกรรมตลอดแนว ซึ่งประชาชนในพื้นที่ สาม จังหวัด จะได้รับประโยชน์ครอบคลุมพื้นที่ทั้งโครงการจำนวน สองจุดสอง ล้านไร่ สามารถแก้ปัญหาการเกิดอุทกภัยและภัยแล้งได้อย่างยั่งยืนต่อไป วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ อรุณเชิญทอง ทีมข่าว NBT ที วี อีสาน รายงาน